มันสิเป็นจังจังซี่เออนั่นละใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเออ
พอ พอ
เมมันในโคกนี่ล่ะ อืม
อืมแซ่บแซ่บมึงมาเลยไปจากของ
แล้วสงสัยว่าสรุปอันจะได้เข้าบ้านบ่
บ่ได้เขาพ่อปิดประตู
พ่อปิดประตู
แม่นแล้วก็เลยว่า
แล้วว่าได้เข้าบ้าน
ก็เลยมาถามแม่แม่ก็ว่าแม่บ่ได้ปิดพ่อปิดประตูแล้วแต่ว่าเอาคือเขาไปได้พอเลยว่าเอ้ามึงก็มาถามแม่มึงว่าพ่อปิดประตูแล้วผู้ใดเป็นคนปิด
เอา สวัสดีครับพี่น้องป้าไปสุขุสุขดมือนี้อีสานพาสวบพี่น้องเอ้ยมากินข้าวให้ข้าวหน้าและมือนี้ได้แขกรับเชิญพิเศษนี่เลยนี่เบิงเบิงตะตีนแล้วโหลดนี่ปุ่มปุ่ม เบิงแต่หัวแล้วโหลดนี่เนี่ย ยินดีต้อนรับพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมนี
เย้ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องฝ่ายสุขุสุขคนค่ะ
่ ปาดบ่ได้พอกัน เก้าปีขึ้นได้บู
เขาไม่ได้พ่อกัน
จนว่าสิตายป่าหามึงเอ้ย
เยาว่าสเก่าเกือบเกือบเก่าเอ้ยไปพ่อเพิ่นเด้ออยู่ในรายการหมอลำฝังเพชร
เกือบเก้า เอื้อ
เอ้ยไปสนับสนุนเพิ่นสู่สิ่งสู่อย่างบางทีดิ
แบบว่าไปแบบบ้านนอกแห้งมันมีผู้จัดการมันมีผู้ได้
ผู้ใดเอาผู้ใดเบิ่งแง่งเอา
มีแต่เล่านี่แหละเบิ่งแง่งข่อยอีหลี
เห็นบ่ล่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังอย่าสิสิดหัวไหลมันสิคือบักอันนั้น <laughs> มื้อนี้ผมมากินข้าวทงพี่น้องค่ะทงที่บ่ได้ขออนุญาตเจ้าที่บ่ได้ขออนุญาตเจ้าของผู้ใดก็บ่รู้บักห่านี่พาเอ่ยมาดู
อืมเพื่อ ผมรักมาโดนแล้วเขาเจ้าสิไล่หนี้กันแล้วแต่เขาแล้ว
เออพาเอ่ยมาบูคักว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เอา
อืม บ่เป็นกินข้าวแซ่บๆอยู่ก็สิมาไล่คือได้บุ
จากจากกูเงิดอยู่
เออแต่ว่าลมดีดีเนาะ
ล่มดีพี่น้องล่มดีเอาข่อยสิพาเจ้ากินหยัง มันว่ามันสิจัดให้ข่อยเอาข่อยสิทาเบิ่ง
ตำซั่ว
ตำซั่ว
ตำซั่วใส่อีปูหน้ามันมันแซ่บๆใส่บักหอยสลีพร้อมอืม อีหลีมันขึ้นอูเอาใหม่ไปพร้อม
สาวตายเจ้ากินหยังข่อยสิบอกเจ้าไว้เด้อข่อยสิได้กินคือเจ้า
โอ้ยสะอาดกว่าหน้าเมียตายหลาย หน้าเมียตายบี้ยุ่งอะไรยังอ่ะ
มึงเป็นสินะ
อันยังก็
คนจังซี่บักอันนี้
อันยังแมงวันเฮานี่โป้ดิ
เออ
นะ บรรยากาศจังซี่มันสิมีดูเอ้าเฮ้ยสีดังซื่อๆยามบักคง
เออมามา โอ้ยเย็นสบายดีอีหลีพี่น้องป้องไป
เออ
โอ้ยยังมาหล่ะเอ้ยพาเอ้ยมาไก่บอกเพิ่นดูแถบนี้อยู่แถบไหน
อันแพร่กษาสูตรประการพี่น้อง
แพร่กษาสมุทรปราการพี่น้องไอ้ไปตัวเออ
ก็เว่าอยู่นี่แหละ
พี่บูก็เลยว่านี่เขาเลือกทำเลดีนะพี่บูคือสามีข่อยว่าอีเขาเลือกทำเลดีนะเพราะว่าย่านนี้น่ะพี่น้อง ป้องปายเขาอยู่แถวนี้
เอาเหรอพี่พูดอยู่แถวนี้เหรอ
โบแมนเจ้าแหมเจ้าแหมหมายถึงว่าไทบ้านเฮาไทบ้านเฮาอยู่แถวนี้พี่น้องบักฮุงต้องสับเด้อเดี๋ยวมันมาขูดแล้วก็ตำตำบักฮุงอยู่นั่นใส่แครอทบ่
อืม อืม เนี่ย บอบอใส่จ้า
อย่าใส่อย่าใส่เดี๋ยวจะลิ้นสะดิ่ง
<laughs>
สิมาแครอทหยังหนู ตำบักฮุงก็ตำบักฮุง
เออจะมาใส่เครถเคดัก
สิมาใส่แครอทหยังแครอทแค่ดากหยัง เออเอาไอ้กูเว่าต่อ
อืม มึงหิวเขาดิ
คือกันตัวโตฮู้ว่าว่าโตให้ได้เลยเป็นคน อยากเอาชนะโตเรื่องนึง
เป็นยัง
พี่น้องข่อยบอกความข่อยบอกเคยบอกรายการใดเด้อข่อยบอกรายการนี้เลยว่า
อืม
บางอีนี่เป็นคนเฮ็ดให้ข่อยแบบว่ามีมีศัตรูคู่ต่อสู้ ข่อยข่อยเฮ็ดบางเอ้ยเห็นตัวกิน
เป็นยังไง
กินผัก เลยกับปฏิภาณปฏิญาณตนงั้นเจ้าของว่า
อ่ะเอาครัวปั่นแล้วก็หิวเขาข่อยสั่น
เอ้ยก็เลยปฏิญาณตัวกับเจ้าของว่าผู้สิกินผักให้เก่งก็บอกอี เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เคยกินแล้วมันดำๆอ่ะ
อูหน่อไม้
อูหน่อไม้อูแปลว่าอะไรอ่ะ
อุก็คือแบบว่าหมกในหม้อเนี่ย
บอ เพราะว่า
อืม
มันสิแกงมันสิมีน้ำ
โอ้ยอร่อยมากจริง
อืม
อืม
อืมอืม
เนี่ยแซ่บป่ะ
อืม
หิวเก่าบ่กินแม่มาเลยตำสั่ว <laughs> เป็นการทายรายการที่แบบเลี้ยวแห้ง
มันไม่บักลาเอ้ยจับบ่ฮงอยู่มึงก็มา
เอาป่ะ
อย่าเป่ากินอีถ้ามันพร้อมกัน
มันบอมันสิแสบท้องเอาอีกสักคำก่อน
โอเคสนะ
อืม
โอ้เขาสิกินแต่บ่ฮงเขาสิต้องเอาอัน
แมนมันลองท้องก่อนไม่งั้นมันอู้นี่นะ
เออลองท้องก่อน หนึ่งสองสามโอ้
โอ้ยมันบอแมนส้นจังสิ <laughs> กินบักพริกรอผมดิ
โบยานเผ็ด
เอ้ากินเผ็ดบ่ได้ติ
อืมกินเผ็ดได้อยู่แต่ว่าหนึ่งปัดหนึ่งสอง
เขาว่าเถ่าเด้ จริง
อ
อืื
ม
ม อืม
เผ็ดไหม
อืมอืม
อืม
อืม
ป้าแซ่บแล้วพ่ออย่าขัดอย่าขัดดูหลายอย่าขัด
อืม อืม มาบัดนี้ตำผู้หนึ่งฝาดผู้หนึ่งตำมันจังบ่ซาเวลา
เออโอเคมันจะสาเวลา
เจ้ากินเผ็ดบ่นี่
เอ้ยกินเผ็ดได้อยู่แต่ว่าอย่าเผ็ดแบบว่าอย่าเผ็ดแบบว่าหลาย
เผ็ดหูหลูบ
เผ็ดหูหลูบ่ได้ล่ะมันจะมันจะบ่เบิด
อืม
ถ้าเผ็ดพอดีกับมันสิเบิดอืม
นี่เด้อ
เออเออ
บักพริกเข้าตาบ่คือแม่งเข้าตาเด้
<laughs>
เมียแล่น้องทงพุ่นเด้
วันละไปขึ้นเครื่องบินละ
พอแล้ว
บินละไปจากเมืองไทยละ
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีหยังพ่อละบ่
เออมันตำซั่ว
อ๋อโอเคตำตัว
เออเอาบักมีดมา
เอามีมาโอเคอ่ะ
เขาบ่ได้จ้างเขาเอาไป
เอาล่ะ อ่ะจ้างเขาผู้ใดจะให้ดูสองคนรีวิวจ้างเขาโหลดเด้อ
อืม
สองพี่น้องนี่รีวิวขาดขาดใจเลยบอก
เครือเครือลงไป
อย่าบ่ต้องมาพวกหนูมักง่ายเด้อมันคือการเอาตัวรอดถ้าสมมติว่าเขาไปถือไปถึงอยู่ป่าเนี่ยเขาอยู่ได้เข้าใจบ่ค่ะ
<laughs> เออ
เออ
ใส่แม่มันหลายบอกเครือบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อมาแต่ไส
ร้านซื้อ
อืม
เบิ่งใกล้ๆนะครับตากล้องเบิ่งใกล้ๆโคกนี่
มาเออ เห็นบ่
ใส่บักกอกน้ำบ่
สากแน่นดีคักใส่อยู่แล้ว
จักหน่อย
สับมาใส่หัวกูโลดสองหน่วย
เออ บักกอกสุกดีดี
ให้ดีอีหลีตัว
อืม ปลาแดกอยู่ไสล่ะ
พี่ดอกบางอย่างเดี๋ยวข่อยสิไปร้านมันบ่พาข่อยไปมันอยากมันอยากอายคนกูเงิดหลายเออ
เออ หนึ่ง สอง
อ่า
ปลาแดก
เอ้ยขอปลาแดกเมื่อ่ได้บ่
แซ บแซ่บเออเดี๋ยวไปเอาอยู่ร้าน
เออโอเคโอเคขอเบิดหลับ
แล้วก็น้ำปรุงด้วยนะครับอันนี้ง่ายมากเราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลปี๊บไม่ต้องไปใส่น้ำมะขาม
น้ำปรุงคืออะไรไม่เข้าใจ อ๋อบ่บ่ขอน้ำน้ำปรุงก็ขอ
อืม เฮ็ดง่ายแห้ง
โอเคโอเค
อุ้ยสำนีตัว ชูรสขาดบ่ได้ดิ
ปาด
<laughs>
อีดไปซื้อใหม่เลยสู
บอบอกอันนี้ข่อยสิบ่เทเองก็สิดามาเอ้าให้ผู้แขกรับเชิญเท
โอเคไม่ยังต้องด่ามา
เอาเข้าว่ากินผงชูรสหลายมันสิเป็นจะทันจังซี่เออนั่นละใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเออมื้อนี้โอเค
พอ
<laughs> ถ้าเป็นข่อยใส่นี่เครื่องถุง
ให้เกียรติกันเนี่ย บ่เพื่อหยังเครื่องถุงอุ้ยสีดีแฮะพี่น้อง
ลืมใส่บักนาว
สีดีอีหลีเด้ออีดสีดีค่ะโอ้ยบักปอบเอ้ย
ยัง <laughs>
เด็กเด็กเด็กเขาตาเลย โอ้ยเป็นแซ่บ
อือมาที่เด็ดเราอยู่นี่
ที่แล้วอยู่นี่บอกอุ้ย
พักกันจองโอเคป่ะ
โอเคมากโอเคมากแห้ง
พักกันจอง กระปุ่นเอาจากงิม
เอาเอาเอาสองงี้พ่อโอ้ยสามเอาพ่อพ่อ
สี่เอาพ่อหรอบ่
พ่อพ่อพ่อที่คอยบอกว่าพ่อพ่อว่าข่อยเสียวเมื่อนำ
แล้วก็
หอย
อ๋อเจ้าจะเอาเมียบ่ครับ
ข่อยเสียวเมื่อเสียวเมื่อนำเด้อ
เชอรี่
เชอรี่
ไรบ่
พ่อ
เออ
เนี่ยแค่จะบอกข่อยเสียวเมื่อนำ
อีปู
หมูมาเอิญแล้วหมูมาเอิญเออเดี๋ยวกูสิเมื่อดอก
เจ้าก็บอกเป็นตาย่านเลยเถอะ
เอาโมแม่เนี่ยเนี่ยนกนกขุมนกเขานกแมว
อ๋อ
พ่อพ่อหล่ะพ่อพ่อเดี๋ยวเสือเมื่อนำ
มันมากินนี่สิห่อเมื่ออยู่นี่
เบาอี กินกินเครื่องหนึ่งห่อเครื่องหนึ่ง
กูเงึดดอก
อุ้ย
ดีแต่บ่มีแมงวันเนาะ
เอออุ้ยพี่น้องเบิ้ง อุ้ยพี่น้องเบิ้งปาด
คือเก่านั่นแหละ
ปาดอุ้ย อุ้ย
ตำซั่วเราจะไม่ไม่ตำขนมจีนเยอะเพราะว่ามันจะแหลกเกินไป
ใช่มันจะแหลกเกินไปมันจะมันจะหมุน
อืมมันจะหมุน
มันจะหมุน
ซิมกระดูกเอื่อย เมย์ไม่ได้โคกนี่ล่ะ
อืม
อืม
อืมแซ่บแซ่บมึงมาเลยอืม
อืม แซ่บแม่มันจ้ะ
ร่วมใจสามัคคีคนน่ะคนเป็นคนใส่ผงชูรส
แซ่บ
อืม
เออ
แซ่บ
ไม่ต้องปรุงอีกเลย
อุ้ย
<laughs> เอานี่
อืมหนึ่งสองบึ้ม
บึ้ม
อู้พี่น้อง
อุ้ยพี่น้อง
อุ้ยแซ่บอ่ะเฮ้ยคือแซ่บเนาะเขาแซ่บเนาะอืม
แซ่บเนาะ
อืมอืม
เอาเรื่องผักเข้าไป เคยกินบ่ผักคอดเนี่ย
เออจะดี นี่
คอด
อันนี้ต้องหัวใจด้วยล่ะเด้อ
อย่าง
ดีต้องหัวใจกระเจี๊ยบเนี่ย
โอ้เขามากินขึ้นยังเนี่ย
นั่นแหละมันดีต้องหัวใจด้วย
ผู้ใดอกหักก็กินได้ติ
อุ้ยอุ้ยเอาไหมสิผู้ใดอกหัก
ผู้ใดอกหักก็กินได้ติ
ผู้ใดสีแม่ดอกล่ะบัดนกพี่หลอกนกเขา
โอ้ แต่ว่าเอาให้เจ้าที่ก็ได้เออเด้อจะค่ำเนี่ย
อุ้ย เออเอาเอาเออ
เอาจะเป็นบัวเอาให้ไหมผู้มาใหม่เร็วๆ
เอาใส่หนึ่งเด้อ
เพื่อมัน
เพื่อหมานเนาะหล่ะเนาะ
อืมเอาไว้เพิ่นอยู่เงาโพน
อืมอืมอืม ตามธรรมเนียมอีสานบ้านเฮา
แม่นขอไปใส่เฮ็ดจังซั่นเด้
อีหลีล่ะเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดมันดีแล้ว ยามมื้อสิขึ้นลำไปใส่กระสามมื้อตะกี้จะไปเรียนนาฏศิลป์น่ะเอ้ก็ เด้อพอเอ้ย
อ๋อเขาบ่ได้สั่งปรุงติ
ไม่มีอีซับน้ำหน่อย ลงเสือ
โอ้ย
ปรุงไม่ทัน
พอก่อนก็ได้คัดก่อนเตียโก้
โอ้ย
โอ้ย
บ่แม่น
เอา
นั่งกะไหลปอบเอ้ย
ไอ้ก็นั่นละจังซี่ละดีไปยังข่อยบ่พาไปกินในน้ำพุ่น
บ่ได้บ่ได้
หรือหรือจะมากินในน้ำอยู่บ่
มา อันนี้ต่ำอะไรนะคะ
อันนี้คือตำซั่ว
ตำซั่วทำไมเทคนิคการกินของคุณอีทจะต้องมีผักหลายเขาคือบ่เลือกกินตำบักหุ่งคือตำบักหุ่งมันสิมีผักมันก็
แมน อ๋อเขาต้องกินผักหลายมันเป็นผักแก้มไง
โอเค
จะมีประโยชน์ด้วย
ใช่แล้วโอเค
แมน
เนี่ยพี่น้อง อืมมา
อือหือ
อือหือ เทคนิคของของคุณอีเขาก็จะกินผักหลายเด้อ
อืม
อย่าเฝ้าเด้อเขาสิป้อมใส่ดีๆก่อน
แต่ว่าอันนี้แซ่บแห้ง
ตีแซ่บแห้ง
อูหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น
อืม
อืม
อืมอืม เนี่ย
อืมเนี่ย
อืม เอาบ่ใส่ซ้อนบ่
บ่ใส่ไม้มันละ
เฮาเป็นสิเหรอ
อืม
ตอนนั้นอีดกินอยู่ในโรงห้องห้องอีดเนาะ
ตอนนั้นอยู่อันอพาร์ตเมนต์
ห้องพักอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
บ่อยู่อันอุดมสุข
อ๋ออุดมสุขเอา
ผมมาเฮ็ดงานตั้งแต่อายุสิบสอง
โอ้แล้วอยู่ร้อยเอ็ดไผอะ
หึ
ร้อยเอ็ดเนี่ย
ก็เลยเฮ็ดงานเมื่อบานกับท้าย
อืม อืม
อืม
อืม
แต่บอกปรุงเทื่อเดียว
อืม
เพราะว่ามีน้ำปรุงไง
ได้เอาเด้อ
อื
อื
ม
ม มันเลิศเนาะ
อีปูนี่โคตรแซ่บเลยจะบอกให้
โอเค อุ้ยมาแล้วล่ะ
เขาคือว่า
แขกไม่ได้รับเชิญมาแล้ว
เขาคือว่าหน้าเขาว่ามีแมงวัน
จากมันมาเยี่ยมอย่างเอาให้ไทย
มันน้ำเจ้าละ
เอ้ยเหม็นบ่
อืม
อุ้ย
เดี๋ยวนี้อยู่จังใดมาจังใด
เดี๋ยวนี้กลับ ไปใส่มาใส่ได้ง่ายแล้ว
อืมมันมาคอยมีอันนี้ผูกมาแล้วเนาะ
อืมอีเอิญเหนื่อยมาเด้อเหนื่อยมากเลย อยากมาหาอีตะโดดแล้วเป็นคนบอกอีเองมาถ้าเอิญไปกินตะบะฮุงแน่ จนว่านี่แหละต่างคนต่างมีหน้าที่กันและกัน
โอ้ยอย่าว่าสงสารตัวขอกิ้วหยาคือสิตายไง
อุ้ยอหย่างเนาะอดีตเป็นคนบอกเอง
เอาติ แต่บอกคงคอยก็พ่อใหญ่แบมแบมผู้ใดแสบพวด <laughs> แบมแบมพี่ตุ๊กกี้จะขายแล้วนะ
อันนั้นเผ็ดกว่านี่
แบมแบมเรามากินเค็มๆสมๆ
เผ็ดเผ็ดเค็มๆ แต่ว่าของเจ้านี่คือ ถือปากข่อย
อืม
อืมแซ่บเนาะอุ้ย
เนี่ย
อืม
สาบาน ที่ปูรวมสาบาน
อืม ปูหยัง
ปูนาดองอร่อยมาก
หนึ่งจะเฝ้าอย่าเฝ้าล่ะ หนึ่งสองสาม
เชี่ย
อืม
อืม
อืมคือบอกเค็มเลย
เป็นไง บอกเค็มบอกเค็ม
บอกเค็มเลย อืมบอกเค็มเลย
คือแบบแซ่บ
อืม
แซ่บเบิร์ดแซ่บอยู่ในนี่แหละ
อืม ผู้ใดเป็นคนสอนเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่งคุณแหละ
มันมีผู้สอนแต่ว่าเฮ็ดกินอยู่แล้วแต่ว่า
บ่แม่นแรงบันดาลใจแม่ล่ะเนี่ยต้องมีแรงบันดาลใจว่ากูสิเฮ็ดคลิปกินตำบักหุ่ง
เบิ่งแม่ยีนี่
โอ้
แม่ยีนี่
โอเค
เรากินผักคือกัน
เฮาก็เลยกินผักเนาะเออเออแม่นแม่นคือกันเลยแต่ว่าเอ้ยเบิ่ง
อืม
เอ้ยเบิ่งอีด เอ้ยก็เลยมากินผักย้อนเอ้ยเบิ่งอีด แล้วเอ้ยก็ไปกินอยู่แถวบ้านเอ้ยยายจอยตำบักหุ่งแต่เราเศร้าแล้วเพราะว่าเราเมื่อย
อืม อืม
อืม
อืม
แต่ถามมามันก็มีล่วงโรยหมายถึงว่า งานหน่อยก็ตะกี้แม่ยอมรับซุมื้อนี้เห็นเกิดได้หลายตะกี้
อืม
ที่ต้องเติบโตพร้อมกับฟรีทีวีเห็นเปิดมาเห็นเอื่อยแม่นบ่
อืม
ซุมื้อนี้ออนไลน์อียังดังเลย
อืม
เพราะฉะนั้นแล้ว ช่องทางวงการบันเทิงมันเข้าได้ง่าย
อืม
เฮาก็ต้องยอมรับจุดนี้พร้อม ว่าเฮามีคู่แข่งและสุดท้ายแล้วอย่าไปแข่งไผ พัฒนาเจ้าของ
เป็น character เฮาดีแล้ว
บ่มีไผ แม่น บ่มีไผใส่วิกได้เป็นครูเป็นศรีได้สุคนเด้อ
อืม เนาะ
เอาไปว่า บ่มีไผบ่มีไผ เขาหยังบ่มีไผเอา character เฮาไปจากเฮาได้
อืม
แต่ตัวเฮาต่างหากต้องหาอิหยังเฮ็ดอย่าให้หายไปจากเจ้าของ
แล้วก็สงสัยว่า สรุปจะได้เข้าบ้านบ่
บ่ได้เข้าพ่อปิดประตู
พอปิดประตู
แม่นแล้วก็เลยว่า
แล้วว่าได้เข้าบ้าน
ก็เลยมาถามแม่แม่ก็ว่าแม่บ่ได้ปิดพ่อปิดประตูแล้วแต่ว่าเอาคือเข้าไปบ่ได้พอเลยว่าเอ้ามึงก็มาถามแม่มึงล่ะพ่อปิดประตูแล้วผู้ใดเป็นคนปิด
เอา แล้วผู้ใดเป็นคนผิดเจ้าก็คือเขากับ
ไอ้พวก กันนี่ล่ะ ก็ได้ล่ะก็เลยบ่ได้เข้า
เมื่อนั้นมาใส่
เมื่อนั้นมาแต่ไปเที่ยวผ้าตาไปเบิ่งน้องน้องไข่น้องหายอยู่ผ้าตาบัดเด็กก็เลยว่าเอาอีหลามึงก็บ่ได้เมื่อบ้านนะเจ้าขังหนูไว้ค่ะบอกกับบอกกับ
อืม อืม
บอกกับลิงเนี่ยเนี่ย
เออ
เลยก็เลยว่าเอ้าบ่ซั่นมันสิปิดแล้วห้างมันสิปิดผ้าตาสั่นสิบสองนี่เพิ่นสิปิดแล้วเด้อล่ะเด้อสิฟ้าวลงไปบ่ลงไปเลยเมื่อบ้านจังใดก็เมื่อบ้านเลยแต่ว่าผู้ใดอยู่เฮือนน่ะพ่อกับแม่เอา
อืม อืม อืม
พ่อก็ไปฮอดเฮือนเอ้า เฮือนปิดบัดนี้
เออ
เลยถามเลยเคาะประตูพ่อพ่อเลยแม่พ่อก็เลยเปิดประตูเข้ามาเลยแม่อยู่ในเฮือนแล้วผู้ใดปิดประตูบอกเลยว่าเอ้าแม่
สรุปเดี๋ยวนอนนอก
ไปนอนนอก
อืม
อืม
สรุปไม่ได้เขาเงื่อน
โอ้อืมอืมอืม
อร่อยมากร่มก็เย็นเย็น
ดีแห้ง
บรรยากาศมื้อนี้เต็มร้อย
ดีหมูกีตากันเลยกูล่ะอืมดีแห้ง
อืม
กินเอี้ยงกันได้พี่น้องถ้ากินน้ำข้นรู้ใจที่เฮาโอเพนใจเนี่ย
เนาะ
มันสิแซ่บกว่าเก่าร้อยเท่า
อืมบอกเพื่อเรื่องกันมาแปดสิบแปดปีเนี่ย
เอาไอ้ถามบ่อีหลีวะ
เรื่องพ่อกันสองเดือน <laughs> ทุกคนที่เจอกันครั้งที่สองแล้วเนี่ย
อีหลีเอาเอา ข่อยบ่ได้ว่า สนิทหรือบ่สนิทข่อยบ่ในย่ามสับนี่กับผู้ชายคนนี้
เนาะ
เอาเอาอีได้ถามตัวเอาเฮาเคยเว้าอีหยังนอกเรื่องหยังบ่บ่เคยเด้เฮาไม่ได้ทักทายกัน
อืม แล้วก็เจอกันเนี่ยครั้งนี้ตั้งแต่ไปเวิร์กพอยต์หกศูนย์นุ่น
ใน เอาเอาสิเก้าปีแล้ว
แม่ม
สิเก้าปีแล้วเพิ่นไปบ่รับฟังเพชรข่อย ข่อยไปดูแลเพิ่นการแต่งตัวเพิ่นในเพิ่นเล่นอีหยังแหน่ไปหยอกเพิ่นจังซั่นสิ
อืม
สิเข้าเก้าปีแล้วเอาตั้งแต่ปีหกศูนย์นั่น
นั่นคือเก่าอยู่
ถ้าซุมื้อนี่เอาเออเอาเอาพี่น้องมึงเอาโลด มันเป็นเอิ้นเพราะเอิ้นมันหยังเขาเอิ้นคลิกเห็นไหม มันคลิกกันโดยปริยาย แล้วเหรอ
อืม
อืม ใครไปเม่นในโซเชียลนะอยากเด้อยากเด้ ตลอด
ผมเลยมาจากเถื่อ
อืม
ก็เลยแบบว่าโอ้ยซ้ำเขาอยู่ได้ไปเป็นกินก็แซ่บ
เออ
ทักไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็น่าวางสินะ
เออ
ซ้ำเขามีเครดิตจริงสินะ
ทักไปหาเอื้อยบ่
แมน
ไม่ไปหยังบ่
บ่เป็นยัง
ไม่แห้งบ่
ไม่แห้ง ทักไปปุ๊บตอบปั๊บโอเคกูถ่ายอยู่เพิ่นว่า
<laughs> เห็นบ่ไอ้ถ่ายอยู่อีหลีล่ะ เหลือแต่อีโทรมากเท่านั้นแล้ว
ว่าที่ทักหลายรอบแล้วล่ะคือส่งอย่างยากว่ะ
อืม อย่าอย่าอย่าเอาเจ้าของเป็นหลัก เอ้ยนี่เด้อบอกไงอีหลีเด้ออีเด้อื
อ ม
เอ้ยเป็นคนอยากไป ทุกช่องของคนแหละเพราะว่าเอ้ยเอ้ยอยากมี
คอนแทค
หมู่ใหม่
อืม
เอ้ยอยากมีหมู่ใหม่ มาเป็นว่าอีผู้เดียวเด้อนี่ไผก็ได้ที่อยากคุยกับเบื่อน่ะเอิ้นเอาเลือดเอิ้นเอิ้นเอาเลือดเลย
ล่าสุดไปหาเมมาม่วงมาเลย
เอาม่วงกับเป็นคือโต
อืม
บ่เคยทักกันบ่เคยเว้ากัน
ลึงกันเขาก็ไปหาเล่าคือกัน
มีแต่อย่างสวนแล้วก็เป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้ สุดท้ายเราก็เป็นแบบนี้เพราะเขาเขาก็ง่ายถึงอีก
บอกกันง่าย จังหวะ มันเป็นอย่างยัง
อืม รายการผู้เขียนคือสิเว้าก็เว้า
มันบ่เป็นรายการคือมันเป็นการเออมากินข้าวซื่อๆ
ไปถามอีกค่ะ โอเคโอเค
อยากให้ผู้อื่นกินฝีมือจากของมันกันแหละมันสิแซ่บบ่
เอ้าโถ่อย่ามาถามถ้าบ่แซ่บมึงไปเปิดร้านดอก
อืม เอ้า เออแม่น
อืม ว่ายานี่ไปร้านเพิ่นนั่นพอมันมีหม่องจอดรถ
อืม
คนเต็มมันแต่สิบเอ็ดโมงโห
มีแต่หมองเตะบอล
โอ้หลายแห้งอยู่ไสก็แพร่กษา
แพร่กษาสมุทรปราการ
อืม แซ่บเนาะ
อืมอีหลี
อีหลีแซ่บ เอ้ยเงืดหม่องที่ว่า ปรุงอย่างเดียวบ่ต้องซิมแหมพอแต่พอได้ซิมปุ๊บแซ่บแม่เข้าใจบ่
อันนี้ จะไปใส่หนึ่งช้อน
เอ้ยเอาเอ้ยเอาเนี่ยเอ้ยเอา
น้ำปลาร้าสองช้อน
เอ้ยเอาเอ้ยเอา
ถ้าเป็นจองก็คือแบบจองแบบนี้น้ำปรุงหนึ่งช้อนปลาร้าสองช้อนจบ
อืมโอเคจบผมไปเสียงไปแล้วไปเสียง
ง่ายแห้งสิเอาอันไม่ดอกนี่เอานี่จังดีอยู่นี่
น่ะ
อืม
ยินมีแฟนบ่
บอบมี
บ่มีโดนหรือไป
โสดโดนแล้ว
โสดหรือว่า
แต่ก่อนโควิด
อ๋อบ่
มีแหละมันมันเป็นแล้วแต่บุคคลไม่เอ่ย
มันเป็นไงแหละแต่บุคคล
บางคนก็มีแล้วก็ เป็นคู่ที่ดีก็มีความสุขแต่ว่าบางคนเขามีแล้วก็คือจังเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละ
เออเออ อ๋ออืมอืมอืม
อีดีเด้
อืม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 
ความสุขสิหายไปเลยบัดเถอะอืม
อืม ของเอื้อยเนี่ย
แต่ว่าคือจังเอื่อยน่ะมันก็แบบ อยู่แล้วมีความสุขก็อยู่ไปได้เรื่อยๆนะ
ของเอื้อยยี่สิบสองปีเลย
อืม
สบายนะ
อืมอยู่หอยี่สิบสามบ่
ฮอด
พ่อกันจังได
ว่าแต่ว่าเพิ่นเนี่ยถิ่มเอื้อย
พ่อรู้สึก
เพราะว่าเบิดเพิ่นเลยบ่มีไผแล้ว
<laughs>
บ่ว่าบ่มีเขาเจ้าเขาเจ้าบ่มีผู้ใดมามีสเปคคือกบคือลิงน่ะ
ว่ามันตะลุตนเนาะ จะไปพ่อเราอยู่ใส่
เลยไปเต้น
เต้นอยู่ใส่
เต้นอยู่ข้าวสารร้านบิ๊กบาร์เราตะลึงทาเต้นเอ้ย
เต้นแบบว่าพิตตี้นี่บ่
เต้นไปทั่วที่คนเมาแหมมึงสิเอาหยังทาอืม
โอ้
อืม ตากล้องหัว
<laughs>
คนเมาก็เต้นไปทั่วไปทีบแล้วมันมีทาดอก แต่ว่าเรา
แล้วไปตำเพื่อนมาเนี่ย
เราไม่ได้จีบเอ้ย
อ๋อ
เราอยากให้เอื้อยเนี่ย มาเต้นในกลุ่มเรา
อืม
เลยบอกคิดว่าผู้เบาขอเบอร์นี่คือผู้เบามากกว่าถอด
อืม
แล้วขอเบอร์ว่าเพื่อสิบอกว่ามือหนามึงมามึงมาอยู่หม่องนี้เด้อสุกูสิมาเต้นนะมึง
เออมวนดี
แล้วหาหมู่เต้นเออแล้วอย่า
แล้วแต่ก่อนนั้นเป็นทุกกี้แล้วเหรอ
เป็นตุ๊กกี้ได้ประมาณจางๆออก่เทปสองเทปยังบ่ดัง
อา อืม
บ่ให้มีชื่อเสียงยังเลยบ่ถอด
เอ้าอ๋อเป็นทุกกี้บ้านดังเลย
เอ้ยมักกับเล่าแต่แต่เอ้ยเป็นพนักงานคอสตูมเดี๋ยวนี้
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล่ะ นี่แหละผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขเอ้ยมา
อู้คือเป็นตะกดโดนเนาะ
หนู
นี่เจ็บ
เดือนสิบห้ามีนากับอายุสี่สิบเจ็ดปีเลยล่ะ
อื
เอ้ยเฒ่าเลยเด้นี่มึงวางไหน
ม ยังคือเก่าอยู่บ่เท่า พอติดตามอย่างแต่สาวน้อยตกน้ำเยี่ยมยโสธรพุ่น
ป๊าดอันนั้นสี่อันนั้นสี่แปด
สี่แปด
อันนั้นสี่แปดดังเรื่องแรกในชีวิตเลยเงินหาพันไอ้หม่ำให้
เฮ้ยมาหาพันโอ้
ไปใส่เออไปใส่หนีเงินกู
มือหาพันกับอะไรได้ตะกี้
วงคำเหลาได้เป็นล้าน แล้วให้เอื้อยน่ะยิงนุดน่ะก็เลยเล่นเต็มที่บ่ล่ะย้อนในเงินล้าน
อืม อืม อืม
ไอ้หม่ำเราให้เอื้อยเด้อหนังเงินล้านเรื่องแรกในชีวิตแต่เงินล้านกับ
อืม
หนังไอ้หม่ำเด้อ
อืมเนาะ
เหรอ กูมีพระคุณ โอ้แสบว่ะแสบอีเด้อเอ้ยบ่ได้เอ้ยเป็นคนบ่มักย่อง ขนาดแบมแบมมันยังถ่วงเราเลย มันอย่างนั้นมันอย่างนี้เด้อันนี้เอ้ยบ่ถ่วงตัวได้เลยล่ะ
อืม
เออ
อากาเซ่แซ่บคือเก่าหั่นล่ะเออ
อืม ถ่วงเราย้อนว่า เราเผ็ดบ่กินเผ็ดเฮาบ่กินเผ็ด
อืม
สุดท้ายแล้ว เบิดสตูดิโอย่อง
เรากินเผ็ดตัวพยาบำ
เรากินแบมเออเรากินแบบว่าเรากินเผ็ด
อืม
แซ่บของใครแซ่บของมันอืม เออ
แต่ว่าแบมแบมนี่กับเขาถึงง่ายอีหลีเด้ แม่นบ่ บ่บ่ บ่ยากบ่ยุ่งบ่ยากหยัง
ไอ้สิบอกเลยว่า บ่ต้องสงสัย
อืม
ทำไมคนแบบนี้ถึงอยู่ในหัวใจคนสุคน
แม่นอากาเซ่จังรักเราเนาะ
แบมแบมเนี่ยเป็นคนเอื้อยเป็นแค่ตลก
อืม
มาฮอดนั่น ก็เว้ากันพี่ตุ๊กกี้เนี่ยเนี่ยผมดูพี่ตุ๊กกี้ตั้งแต่เด็กเลย
เออ
แม่ผมชอบมากเนี่ยเว้ากัน เฮาผู้อยากอายได้บัดนี้แต่ว่าเพิ่นแบบว่าอืมเพิ่นแบบ
อยากอายแล้วเนาะ
สัมพันธ์ง่ายได้ไหมอืม
ใช่เขาอ่าแบบว่าแบบเข้ากับเข้าถึงง่ายวันเถอะ
ใช่เขาไม่แบ่งอะไรเลย
เข้าถึงง่ายจนเราเกรงใจประมาณนั้น
เออเอ้ยนั่นเอ้ยโอ้ยข่อยก็เออ
เอาเอาฮอกันนะชนกันนะ
พักก่อนหน่อยๆมันก็สแต็กเบิดเนาะ
โอ้ยกันดีเดียน้อยไปได้นี่
ใหญ่โพโลอยู่
มันสิมาใหญ่สังใดปากของกับใหญ่อยู่อ้าเขาไปยัง
โอเคสนะใหญ่ก็พักกูก็กินมาแล้วเว้ย
ศูนย์เว้ย เอินละ
อดสวาเนี่ย
อ้า
ว้าว
เชีย
อุ้ย
เอาตาย
เนี่ย
อื
อืม
อ
อืม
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 ตอนนี้มันเฮ็ดอีหยังขายบ่
บัว
บ่เห็นเลย
เมื่อย
เอาปลาร้าซาส่งหนึ่งขวดแซ่บไปเลย
เวียดนามซื้อไปเอาขายให้เขาเลย
เอาไปรดจุดหนึ่ง
ให้หัวโรงงานพุ่นนะเขาล่ะเวียดนามเขาซื้อไป
อืม
เอาไปรวด หัวเลี้ยง
อ๋อหัวรวย
อืม
เห็ดแม่มันหรอกเนาะ
เห็นแต่โลกพอแล้ว
อืม
แนวข้างนอกที่อย่างสิธุรกิจต่างๆให้ผัวเลี้ยง
อืม
อย่าคิดมากหน้าที่เรียนตลกไป แม่นบ่
อืม
เออยามก็มียามขึ้นยามลงยามเศร้ายามเมื่อยเนี่ยแม่นเว้ย เว้ยเมื่อยตลอด เลยบ่ได้ขยันคือโตเด้
ก็บ่มีความสุขเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ขยันแต่ว่าก็เฮ็ดไปตามเพิ่งมันนี่ล่ะ
เขามีพี่น้องต้องเลี้ยงดู
ซุมื้อก็บ่ได้คิดหยังหลายได้อยู่มอๆแม่ๆ
อืมเนี่ย
ใช้ชีวิตไปมื้อๆล่ะ
อ่า
คันเฮาเครียดซุมื้อยามใดมันสิมีความสุขแม่นบ่
บ่
ตายซะซื่นซื่อๆ
เครียด ห้ามเครียด
อือ
เกิดมาเป็นคน อย่าอยู่นำความทุกข์โดน
อืม
อยู่แค่ ชั่วโมงสองชั่วโมงนี่
อืม
ไปต่อ move on โอ้ยกูแซ่บเด้
ครับ มื้อหน้าก็สิพาไปงมบักหอย
เออไปห้องมาหอย
นอนคืนพร้อม
แม่นอีบูแล้วมักเด้อืม
อีหลี คุณสมุทรจีนพูน
อืมอืมว่ะ
แบบอาหารทะเลน่ะแบบทะเลทะเลแบบซีฟู้ด
อืมอืม
มื้อใดล่ะ
นั่นแหละ
อืมนั่นแหละ <laughs> งดพี่น้องมื้อกินแซ่บแซ่บเนาะเอ้ยเนาะ
ฮะ
เออ
อีหยัง
เอาสิลงแล้วเนาะหมอลำมันก็เตยก็ต้องลงตัว
โอ้ ยกูนายเด้บ่บอกบ่กล่าว โอ้ยกูนายเด้
ต้องขอบคุณเอื้อยหลายๆที่เพิ่นเป็นคนดังอย่างนี้ข่อยแบก <laughs> กินอยู่ร้านแอร์เย็นๆข่อยบ่มักข่อยต้องมากินลมแบบธรรมชาติอยู่ใต้ต้นโพธิ์นี่ล่ะ
ดังมันคือ
จังแซ่บ
ดังมันคือชื่อเสียง
อืม
แต่ว่าชีวิตจริงเนี่ยเรียบง่ายแฮง
แม่ม
บ่ซั่นเอ้ยบ่มักโตดอก
อีหลี
อีมักเอ้ยก็มักอีอีคือกัน
บ่ข่อยบ่ได้มักเจ้า ข่อย อันนี้ซื่อๆข่อยสร้างเจ้าได้นี่เอิ้นมานี่บ่ได้ว่าสิมักเด้
กินข้าวพาหัวใจคัก
<laughs>
กูมึงเงินคนแต่เนาะบัดนี้เนาะเออ โอ้แซ่บเนาะ
แม่น หืม มันแซ่บเถอะ
สัญญาก็เอ้ยก่อนมาสิพาเอ้ยไปงมหอย
โอเค thank you
เด้อ
ดีมาก
งมหอยเด้อล่ะเด้อ
เออเร็วๆนี่ล่ะ
เร็วๆนี่เด้อ
เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ล่ะ
อยากเฮ็ดแบบว่าแนวแบบว่า
อืม
อื
แนวบ่เฮ็ดแนวบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดไปเด้อตอนนี้
ม นะ งามงามเหลือ
คือจังไปถ่ายรายการย่างตลาดน้ำซุ่มซ่วนนู่นนี่ข่อยไปโฆษณาให้เบิดเด้อ
เห็นเห็น เออดีดีล่ะดีเฮ็ดไปโลดความสุข
อืม
ให้คนได้มีเงินได้มีคำนำเฮา
อืม
อืมเฮามี
แม่นบ่มีเขาก็ดีใจเขาเห็นเฮาน่ะ
แม่น
อีหลี
เออเคยไปตลาด ตลาดอันสกลนครตลาดเช้า
อืม อืม
แม่ใหญ่ขายข้าวโป่งน่ะ
อืม
เอ้ยไปเอ้ยไปซื้อ
อะไรคือข้าวโป่ง
เอ่อข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าวอ๋อ
เอ้ยไปเหมาเลา
อืม
ขนาดเหมาน่ะสองร้อย เหมาร้าน
อืม
ตอนแรกเราดีใจแล้วบ่ายเอ้ยเงยหน้าขึ้นมาแล้วเป็นตุ๊กกี้แล้วไห้ เบิ่งดูคนดีใจจนไห้อะ
อื ม โอ้ยเกิดเป็นตัวบ่ยั่งเนาะล่ะเอ้ยแผ่นดินไหวแม่นบ่เราให้จังซี่บ่
แสดงว่า พากูเมื่อเถอะพอแล้ว
<laughs>
กูอิ่มแล้วพากูเมื่อเถอะกู กูห่วยแล้วกูพอแล้ว
เอ้ยให้ถามแหน่มึงแผ่นดินไหวเจ้าอยู่ไส
อยู่เซ็นทรัลเวสเกต
มันโคมันคุ้ยบ่
มันโคย
มันโคเล่มัน มันคุ้ยหรือเปล่า มันโยกไหม
ไปจ่ายเงินค่าโทรศัพท์
เออ
บาดที่นี่เปิดกระเป๋าเงินปั๊บ
อืม
เปิดกระเป๋าเงินแรกมันเป็นสิ
อืม
ก็เลยบอกกับผัวว่า นอนน้อยมั้งเหมือนว่า
อืม
นอนน้อยมั้งพี่บูก็เลยเงยหน้าด้วยความพี่บูเป็นคนแบบว่าแล้วเป็นคนอยู่กับผีแล้วสิเมืองสายเมืองขวาให้ป้องกันแล้วก็เลยว่า
อืม
นอนน้อยบ้านเธอสิ เงยหน้าขึ้นโคมไฟในในใน
ข่อยคอกแรกคอกแรกอยู่เตี้ย
โคมไฟในในในอันร้านโทรศัพท์
อืม
กี้ครับแผ่นดินไหววิ่งตอนที่ไอ้วิ่งเนี่ยพี่บูแล้วจับแขนไอแลนด์ปากกันเนี่ยแผ่นดินไหวครับเออคนฉันหันเป็นเกตแล่น้ำเมื่อยบักคัก กูซอยหลายคนเดินมาอีด
อืม
พี่บูนี่มีสติแห้งจับแขนไอแลนด์อีหาเนี่ยยังมาได้แผ่นดินไหวก็เออ
ตายบ่เฮาพ่อสุยางเนาะ
โอ้ยนั่นล่ะ
ศาสตร์นี่
มันก็สะเทือนคักเลยสองรอบบักแห้งคัก
อืมข่อยยังอยู่สั้นสามสิบสี่พุ่น
บะเรื่อยนี่
เขาโดแล้วแล่นลงมาเอา ว่ามันสิใจสิยั่ง
พอต่อหอดเฮือน บ้านเอื้อยเนี่ยมีสระว่ายน้ำในบ้าน
อืม
ไหม
เฮ้ยขวดกุลิกกุลิก
เปียกบอด
ของข่อยคือกันข่อยว่ามันสาบายน้ำตู้ปลามันน่ะเต็มอยู่
เออ เออ เนี่ยสวดสยามเนาะเกิดมาเกิดมาใน
อือ
เขาผ่อเบิดเดือนเนาะ
อือซีนาหมอกซีนามิ
ที่ในหมอกซึ่งในมีแผ่นเดียวบอกแผ่นดินไหวสงขอกสงข้าม
อีกถลอกถล่ม
ตึกถลอกถล่ม
พ่อเบิด
โลกโลกไล่
อือหลวงพ่อที่ดีกับปีพี่เมียเบิดก็ยังวะพ่อสุยาง โรคไล่โควิดโคดาก็เบิด นี่โรคแม่กับมาแล้วนี่โรคนี่ปลานี่
เออโลกมีป่าโลกอันนี้
โรคนี่ปลา
โลกข้างข้าว
อืมมันมาจากอีเกียนั่นแหละ ซึ่งคิดพ่อสมัยตะกี้เนาะอันอีพ่ออีแม่นั่นกีอีเกียน่ะแม่
สุยังแต่สมัยตะกี้เนี่ย บ่มีบ่ยัง ภูมิประเทศภูมิอากาศเนี่ยบ่ได้มีพิษเป็นภัย
เออ อืม
อีหยังที่เขากินได้อ่ะย่างไปอ่ะเขาไปหน้าดิดเด็ดใส่ปากเขาได้โลด
เออเคี่ยบักสมหลอกสมร่มมันนั่นเนาะ
ซุมื้อนี้ บ่ได้ซุมื้อนี้บ่ได้
ต้องล่าง
ลองล่าง
อืม
นั่นแหละ
พ่อใหญ่สมัยสบายดีบ่
สบายดี
โอ้แม่เจ้ากันยังอยู่บ่
แม่ก็ยังยัง
อืม
สบายดีครอบ
พ่อกันยัง
พ่อก็ยังครอบครัวเอ้ยสบายดี
อืม
ครอบครัวเป็นครอบครัวมีความสุขพ่อเอ้ยบอกเก่ง
อืม
เอ้ยไม่ได้เป็นคนตลกด้วยล่ะไปใส่มาใส่บอกคนเจ้าเด้อว่าพี่ตุ๊กกี้แล้วเป็นคนตลกแต่ว่าเราเราเป็นคนสามารถแจ๋มองสีเลย
ข่อยก็ว่าอยู่ อืม บักสมะแจ
เอ้ยไม่ได้ เออสามารถแจ๋เราจิริตจ้องร่อนอืม
อืม
เราไม่ได้ตลก
อืมโจต่อแหละซื้อ
บ่โมแมนคำนี้โมแมนคำนี้คำนี้คำมันโมแมนแต่บ้านเฮาบ่มีคำนี้อีหำมึงบ้านเฮาบ่มีคำนี้
<laughs> เอาแม่นเด้ กระเลิง
เออกะเลือง
กระเลิงเบิบ
เออกะเลืองเบิบ
อืมแต่ว่าเราก็เทียมอยู่
บ่
เออเทียมอยู่
ย้อนเรียนนาฏศิลป์มันเลยเทียม
อืม อืมเอาเรื่องนาฏศิลป์ อื
อีเขาเรียนล่ำไทยมาเขาจบล่ำไทย
ม เอออย่าเฝ้าถอดกินข้าวก่อน
เออเอา
อันนั้นเขาจะเอาคลิปสั้น
อืม
ซ้ำนี่แหละพี่น้องอืมคลิปหน้าพอกันไหมเด้อผู้ใดสิไปขอสิไปรอกินตำบักหุ่งผู้ใดก็แบบกดซับสไครต์ไปแน่ เจ้าว่าต้องฝากยังดอกคอยฝากให้แล้ว ฝากเบิ่งแล้วเนี่ยอืมแล้วเท่าละละอยู่ไปได้ฮอดสงกรานต์ก็ได้บุ เจ้าสิอยู่มุมสงกรานต์มัน
ตัวอีกสามเดือนหนึ่งปอบเอ้อืม
โอ้ย ซ้ำนี่ละ
เออ
เอามามา